สวัสดีครับ มาพบกับมิสเตอร์จอห์นอีกแล้วนะครับ ผมสาระดีๆมามีมาฝากเช่นเคย วันนี้มิสเตอร์จอห์นจะพามาตรวจเช็คอาคารนะครับ ระบบการตรวจเช็คอะไรต่างๆเนี่ยที่เราจะเคยได้ยินกันก็คือจะเป็นเราจะเรียกมันว่าระบบ Monitoring นะครับ ระบบ Monitoring ก็คือระบบการตรวจเช็คการตรวจสอบนะครับ เพื่อป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างเช่น เราต้องการจะตรวจเช็คว่าสะพาน มีการทรุดตัวหรือไม่นะครับ อาคารสูงที่เรากำลังก่อสร้างเนี่ยมีการ เคลื่อนตัวไปทางซ้ายขวาหน้าหลัง หรือว่ามีการทรุดตัวหรือไม่นะครับลักษณะนี้เราจะเรียกมันว่าระบบการ Monitoring นะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการ Monitoring อาคาร ผมอยากรู้ว่าอาคาร อาคารนี้มีการ ทรุดตัวหรือว่ามีการเคลื่อนตัวไปทาง ไหนบ้าง แล้วมันกี่มิลกี่เซนนะครับ ก็จะเป็นตัว ระบบ Monitoring ที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ ซึ่ง องค์ประกอบของการ Monitoring ในการทำครั้งนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวกล้อง Total กล้อง Robotic Total Station นะครับหนึ่งชุดพร้อมกับ Prism และก็จะเป็นตัว Prism ที่เป็นลักษณะของ L shape นะครับ ผมจะติดอยู่ตามอาคาร ตามมุมต่างๆของอาคารที่ผมต้องการตรวจเช็ค นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวโปรแกรม นะครับ ซึ่งผมใช้โปรแกรมตัว GeoMos Monitoring นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่จัดการ นะครับ และก็สั่งการให้ตัวกล้อง Robotic เนี่ยทำการตรวจเช็ค ทำการตรวจเช็ค จุดที่เราสนใจนะครับ จุดที่เราคิดว่าจะมีการเคลื่อนตัว นะครับ ก็คือจะประกอบด้วยหลักๆประมาณนี้ก็คือ หนึ่ง กล้อง สอง Prism L shape ที่ติดตามจุดต่างๆ แล้วก็ส่วนที่สามคือส่วนของโปรแกรมนะครับ ในการจัดการสั่งการให้มัน Monitoring ให้มันตรวจสอบทุกชั่วโมงทุก สามสิบนาทีหรือแล้วแต่เราตั้งนะครับ เป็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูการทำงานจริงๆกันว่า จะเป็นยังไง และจะได้ผลข้อมูลออกมาเป็นอย่างไรไปดูกันครับ มาดูการทำงานขั้นตอนแรกกันนะครับ ขั้นตอนแรกคือสมมุติว่าเราต้องการจะตรวจเช็คอาคาร เราก็ทำการติดตั้ง Prism นะครับ จะ Monitoring กี่จุดก็ได้ เราก็ไปเอา Prism เนี่ยไปติดตั้งตามจุดที่เราคิดว่าเราจะตรวจสอบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามมุมอาคารหรือรอย crack อะไรตรงไหนต่างๆ เราก็เอา Prism L shape ไปติด นะครับ และเราก็ สร้างหมุดนะครับ ผมจะเรียกมันว่าหมุด reference นะครับ สมมุติว่าเรากำลังตรวจเช็คอาคารอยู่ตรงนี้เนี่ย เราก็ไปสร้างหมุด reference ที่อยู่นอกกับสิ่งที่เราจะตรวจเช็ค นะครับ ก็คือการสร้างหมุด บี เอ็ม นั่นแหละนะครับ ผมได้ทำการสร้างหมุดยังไงครับ ผม ฝากไว้อยู่ตรงริมถนนฝั่งนู้นเลย ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับการ Monitoring ในส่วนของอาคารเลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกเราจะทำการเราจะเรียกว่าการเก็บข้อมูลเริ่มต้นนะครับ เพราะอะไรเพราะในการ Monitoring เนี่ยมันต้องมีมันต้องรู้ก่อนว่าก่อนที่จะตรวจสอบเนี่ยมันมีลักษณะของมันน่ะมีอะไรอยู่บ้าง มีค่าพิกัดลักษณะของมันที่มันมีอะไรอยู่บ้างคือทางทางทางช่างสำรวจเราจะเรียกมันว่าคือมันมีค่าพิกัด เอ็น ดี แซด เท่าไหร่นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าค่าพิกัดของแต่ละจุดที่เราจะตรวจเช็คเนี่ยมีเท่าไหร่เพื่อเป็นเป็นข้อมูลเริ่มต้นนะครับ หลังจากที่เรามีข้อมูลเริ่มต้นแล้วเนี่ยเราถึงจะไปทำการตรวจเช็คนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกคือติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ทำการเก็บข้อมูล นะครับ ก็คือเก็บค่าพิกัดของจุดต่างๆ นั่นเอง หลังจากที่เราทำการขั้นตอนที่หนึ่งไปแล้วนะครับ คือการทำการติดตั้ง ปริซึมแล้วก็ติดตั้ง จุด reference ต่างๆเราเก็บค่าพิกัดมาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะต้องทำให้ในส่วนของตัวกล้องตัวนี้มันสามารถที่จะ พูดคุยกับ โปรแกรมได้ นั่นก็คือมันจะต้องมีการเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อผ่าน อินเทอร์เน็ตในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซิมการ์ดหรือว่าจะเป็น แลน หรือจะเป็น Wi-Fi ก็แล้วแต่เราต้องทำการเชื่อมต่อตัวกล้องกับตัวนี้กับโปรแกรม ที่เราจะใช้ควบคุมมันเนี่ยให้ได้นะครับลักษณะนี้ที่เห็นอยู่ก็คือผมจะใช้ครับการต่อผ่านสาย นะครับ มาที่ตัวกล่องที่กระจายสัญญาณแลนนะครับสายแลนขั้นตอนที่สามก็คือเราจะไปส่วนของตัวโปรแกรมแล้ว นะครับ ทุกอย่างก็จะง่ายแล้วนะครับ โปรแกรมเขาจะจัดการให้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งให้เป็นการ อ่า resection เพื่อหาจุดตั้งกล้องก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ ตรวจสอบจุดที่เราสนใจในการตรวจเช็คนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน้าซ้ายหน้าขวา หรือว่าจะหน้าซ้ายอย่างเดียว หรือว่าจะเป็นการตั้งเวลาให้การตรวจเช็คปริซึมพวกนี้ทุกๆ ห้านาทีครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่เราเลยหรือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือแบบต่อเนื่องตลอดเวลาเลยก็ได้นะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ในขั้นตอนที่สามก็คือ โปรแกรมจัดการก็คือส่วนของ Leica GeoMos Monitoring ขั้นแรกเลยก็คือต้องให้รู้ก่อนว่ากล้องอยู่ตรงไหนโดยการทำ resection นะครับระบบ Monitoring เนี่ยสำคัญมากเลยก็คือจุดตั้งกล้องจะใช้ลักษณะการทำงานแบบ resection นะครับก็คือยิงกล้องเขาจะยิงไปยังจุด reference ที่อยู่ด้านนอกของส่วนที่นอกเหนือจากที่เราจะตรวจสอบนะครับ ก็จะทำการ reference ก็คือทำการ resection มาหลังจากนั้นทำยังไงเราก็จัดกลุ่มของปริซึมที่เราต้องการ Monitoring นะครับในเคสเนี้ยอาคารนี้ผมติดปริซึมอยู่จำนวนสี่ สี่ สี่จุดนะครับผมก็กรุ๊ป กรุ๊ปข้อมูลทั้งสี่จุดนี้ให้เป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับ เพื่อจะให้โปรแกรม GeoMos Monitoring เนี่ยทำการตรวจเช็คนะครับ โดยผมตั้งค่าการตรวจเช็คเป็นแบบหน้าซ้ายและหน้าขวา นะครับ ให้ทำการตรวจเช็ค เป้าหนึ่งหน้าซ้ายหน้าขวา เป้าปริซึมจุดที่สองหน้าซ้ายหน้าขวาสามหน้าซ้ายหน้าขวาและสี่หน้าซ้ายหน้าขวานะครับ แล้วก็ให้แต่ละ loop เนี่ยให้ห่างกันสามนาทีนะครับ หลังจากที่เราทำการ Monitoring เรียบร้อยแล้วครับผมเราก็จะสังเกตเห็นว่าข้อมูลที่ออกมานะครับจากโปรแกรม Leica Monitoring อ่า Leica GeoMos Monitoring เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เราไม่ว่าจะเป็นแสดงเป็นกราฟ หรือจะ Export ออกไปเป็น ซี เอส วี ก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถที่จะให้ข้อมูลที่เราต้องการได้ ไม่ว่าการเคลื่อนตัว ไปทางซ้ายขวา หรือไปทางข้างหน้าหรือทางหลังหรือการทรุดตัวนะครับ ก็คือการเคลื่อนตัวทาง N ทาง E และก็ทางค่าค่าระดับระดับนั่นเองนะครับ สามารถดูได้จากตัวโปรแกรม GeoMos Monitoring เลยนะครับ ซึ่งการ Monitoring ลักษณะนี้เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับอาอย่างเช่นเคสเนี้ยก็คือผม Monitoring ตัวอาคารนะครับ ผมก็จะรู้ทันทีเลยว่า อาคารเนี้ยมีการเคลื่อนตัวหรือไม่ มีการทรุดตัวหรือไม่ เช่นเดียวกัน เราก็สามารถที่จะเอาตัวระบบเนี้ย Monitoring ลักษณะเนี้ยไปใช้งานร่วมกับการ Monitoring การทรุดตัวของสะพาน อุโมงค์ หรือเขื่อนนะครับ ซึ่งซึ่งส่วนไหนที่เราต้องการตรวจสอบเนี่ยเราก็สามารถใช้ระบบนี้ในการ Monitoring ได้ โดยสรุปภาพรวมนะครับ คือระบบนี้จะเป็นระบบสำหรับการตรวจเช็คการเคลื่อนตัวโดยเฉพาะแบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนตัวทางซ้ายขวาหน้าหลัง หรือการทรุดตัวต่างๆนะครับ โดยใช้ โปรแกรมที่ชื่อว่า Leica GeoMos Monitoring นะครับ เป็นเป็นโปรแกรมควบคุมการทำงานทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตว่าไม่ค่อยยุ่งยากเลยนะครับ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราได้ในทุกๆช่องทางนะครับ แล้วมาพบกับมิสเตอร์จอห์นใหม่ได้ในคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ